สวัสดีนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะ วันจันทร์เนาะ ทีนี้นักเรียนขา วันนี้นะคะนักเรียนจะได้ดูคลิปวิดีโอ การพูดตามสถานการณ์ต่างๆนะคะลูก การพูด ซึ่งนักเรียนก็เคยพูดหน้าห้องมาแล้ว แล้วก็แม่ครูก็ให้เราได้ฝึกซ้อมการพูดโฆษณาสินค้ามาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนจะได้ดูคลิปที่เป็นการพูดจากสถานการณ์ต่างๆ เราเป็นนักเรียนเนี่ยเราจะสมัครสภานักเรียนเราจะพูดอย่างไร เราจะเชิญชวนให้เขามาเที่ยวชุมชนของเรามาเที่ยวหมู่บ้านของเรา บ้านของเรามีอะไรดี เช่นอำเภอของเราชุมชนของเรามีอะไรดีๆที่จะนำเสนอกับชุมชนนำเสนอกับประชาชนทั่วไปนะคะ สำหรับงานวันนี้นะคะก็จะเป็นการรณรงค์คำว่ารณรงค์ก็คือเชิญชวนจูงใจชักจูงชักชวนให้เขามาร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะลูก เชิญชวนให้เขามาร่วมพัฒนาชุมชนหมู่บ้านของเรา ตลาดบ้านเราถ้าใครอยู่ในตลาดนะคะถ้าใครอยู่ตามหมู่บ้านก็จะเป็นพัฒนาอะไรบ้างนะคะลูกเดี๋ยวก็ขอเชิญนักเรียนทุกคนได้รับชมคลิปการพูดนะคะลูกไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของแม่ครูไม่ว่าจะเป็นนักพูดที่เป็นนักเรียนระดับประถมระดับมัธยม นะคะก็จะมีทั้ง เขตพื้นที่จังหวัดแล้วก็ระดับประเทศให้เราได้ดูแล้วก็ฝึกพูดกันนะคะ นักเรียนขาเนื้อหาของบทเรียนในเรื่องนี้นะคะจากแบบเรียน หนังสือภาษาพาทีหน้า108ถึง111เราทักทายกันแล้วนะคะลูก ซึ่งวันนี้นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ก็จะมี3ตัวชี้วัด เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและตัวอย่างของการพูดนะคะ ได้รับรู้ข้อปฏิบัติและมารยาทในการพูด ได้รับชมสถานการณ์การพูดตามตัวชี้วัดและสุดท้ายนักเรียนก็จะต้องทำแบบฝึกหัดหน้า63ถึงหน้า64ข้อ 1.2 นะคะลูก นักเรียนขาการพูดเป็นการสื่อสารและเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของผู้คน ถ้าเราฝึกฝนตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ถูกต้อง เราก็จะสามารถเป็นนักพูดและพัฒนาการพูดได้ดียิ่งขึ้น ประเภทของการพูดนะคะมีอยู่2ประเภท อย่างแรกคือ พูดอย่างไม่เป็นทางการ คำว่าไม่เป็นทางการก็คือพูดคุยกับเพื่อน พูดกับญาติพี่น้อง แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สามารถวิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่เพื่อนได้ 2. การพูดอย่างเป็นทางการ คำว่าเป็นทางการก็คือมีแบบมีแผนได้วางแผนเอาไว้ เช่นการพูดในที่ประชุม การอภิปราย การบรรยาย หรือการพูดต่อหน้าชุมชนนะคะ หลักการพูดโดยทั่วไป ข้อแรก ออกเสียงให้ชัดเจน ออกเสียงให้ถูกต้อง คำควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ต้องพูดให้ชัดให้ครบทุกพยางค์ทุกคำ ไม่อย่างนั้นผู้ฟังก็จะฟังแล้วความหมายเพี้ยนไป เช่นคำว่า แม่รู้สึกเครียด แม่รู้สึกเครียด ถ้าเราพูดว่าแม่รู้สึกเครียดนะคะ ไม่มีรอเรือควบกล้ำความหมายก็จะผิดไป ผมอยากกลับบ้าน ผมอยากกลับบ้าน เราจะต้องควบกล้ำด้วยตัวลอลิง แต่ถ้าเราพูด ผมอยากกลับบ้าน ผมอยากกลับบ้าน ความหมายก็จะผิดเพี้ยนไป อันดับต่อไปก็คือเราต้องพูดให้เหมาะกับกาลเทศะและบุคคลที่เราพูดด้วย ถ้าเราพูดกับเพื่อน เราพูดใช้ภาษาธรรมดา ภาษาพื้นพื้นก็ได้ แต่ถ้าเราพูดกับผู้ใหญ่ เช่นเราจะใช้คำว่า พี่ของฉันไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาล อันนี้คือภาษาสุภาพ เป็นทางการแล้วก็พูดกับผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเราพูดกับเพื่อนก็ พี่ฉันไปออกลูกที่โรงพยาบาลใช้คำแบบนี้ได้ ลำดับต่อไป การที่เราจะพูดอะไรก็ตาม ต้องลำดับความคิด ลำดับขั้นตอนการพูดให้เป็นไปตามเนื้อหาและความสำคัญ ควรเน้นว่าตรงไหนที่เราควรพูด เน้นว่าคำไหนตรงไหนที่เราไม่ควรพูดนะคะ ความสำเร็จในการพูด ข้อแรก การพูดนั้นมีเนื้อหาสาระน่าสนใจแค่ไหน มีความแปลกใหม่ มีความเรียงลำดับได้ถูกต้องไหม ไม่สับสนนะคะ 2 มีวาทศิลป์ในการพูด รู้จักเลือกสรรคำมาใช้ได้อย่างเหมาะสม มีความชัดเจน ตรงประเด็น อาจจะใช้สำนวนโวหารด้วยเพื่อความเหมาะสมก็ได้ ข้อ 3 มีความจริงใจต่อผู้ฟังไหม เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไหม เป็นความจริงตรวจสอบได้ไม่พูดโกหกนะคะ ข้อ 4 ลำดับการพูดเป็นไปตามความคิดและขั้นตอน เป็นไปตามเหตุการณ์ ไม่พูดเหมือนท่องจำนะคะ ต้องมีจังหวะ มีการเว้นวรรค แล้วก็สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะเราต้องเป็นนักพูดที่มีบุคลิกภาพที่ดี สนใจผู้ฟัง ไม่แสดงกิริยาอาการที่ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อสุดท้ายมีอารมณ์ขัน สร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลาย เป็นกันเองกับผู้ฟังนะคะลูก ข้อปฏิบัติและมารยาทในการพูด มีความรู้ มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ รอจังหวะในการพูด ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ ยืนหรือนั่งอย่างสง่าผ่าเผย ตัวตรงมองหน้าผู้ฟังนะคะ และพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล เป็นคำพูดที่สุภาพ ไม่ตะโกน หรือไม่ขู่ตะคอกใดๆ สถานการณ์ตามตัวชี้วัดเพื่อจะสัมพันธ์กับแบบฝึกหัดหน้า 63 ตัวอย่างนะคะ พูดเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชุมชนของเรา เช่น ชุมชนของนักเรียนมีอะไรดีที่จะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมได้ พูดกับเพื่อนเกี่ยวกับการป้องกันตนเองจากสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 สัมพันธ์กับสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น เราอาจจะบอกเพื่อนว่าถ้าไปในที่ชุมชนต้องใส่แมส 2 ชั้น ล้างเจล ล้างมือบ่อยๆ มาถึงบ้านแล้วต้องชำระร่างกายรักษาความสะอาดแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื่องในวันแม่แห่งชาติ วันแม่ไม่ได้มีแค่วันเดียว มีได้ทุกๆวัน นักเรียนจะกล่าวสำนึกในบุญคุณของคุณแม่อย่างไรบ้าง จะกอดแม่ จะกราบที่ตัก จะกราบเท้า จะสระผมให้ทำอย่างไรก็ได้ เราสามารถทำได้ทุกๆวันนะคะลูก
ต่อไปขอเชิญนางสาวณัฐวฐาศรีนูเดชค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องแม่ แม่เป็นคนชอบโกหก ไม่เคยทำได้อย่างที่สัญญาไว้สักอย่าง เหมือนวันนี้ที่แม่สัญญาว่าจะมา แม่ก็ไม่มา แม่เป็นคนบ้างานมาก ทำงานได้ทั้งวี่ทั้งวัน แต่งานที่บ้านกลับไม่ได้เรื่อง ทุกๆเช้าที่ตื่นมา จะต้องเจอไข่เจียวไม่ไหม้แทนหน้าของแม่ ไข่เจียวไม่ไหม้ที่มันไม่อร่อย ที่กินไปได้แค่ไม่กี่คำก็ต้องเททิ้ง แม่เคยทำต้มยำให้กิน แต่พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละ นี่มันคือแกงจืดที่ลืมใส่เต้าหู้ชัด แต่ตอนนี้ ก็คงไม่ต้องกินรสชาติแย่ๆแบบนั้นอีกแล้ว หนูอยากจะบอกแม่ว่า หนูรู้ว่าแม่ต้องทำงานหนัก เพื่อที่จะหาเลี้ยงดูหนู แม่ต้องทำงานไม่หยุด เพื่อที่จะส่งหนูเรียน น่าแปลกนะคะ ที่หนูกลับคิดถึงไข่เจียวไม่ไหม้ของแม่ คิดถึงต้มยำที่มันกลายเป็นแกงจืดของแม่ หลับให้สบายนะคะแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหนู หนูสัญญา ว่าหนูจะเป็นคนดี และหวังว่าวันหนึ่งถ้าหนูเป็นแม่ หนูจะเป็นแม่ที่ดีให้ได้เหมือนที่แม่เป็น สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
เป็นยังไงบ้างคะ ซาบซึ้ง วันแม่มีได้ทุกวันนะคะลูก อย่าลืมทำความดี อย่าลืมบอกรักแม่ แบ่งเบาภาระของแม่ สิ่งที่แม่ครูนำเสนอของหนูก็คือ พี่เขายืนตัวตรง พูดจาฉะฉาน ชัดเจนทุกคำใช่ไหมคะ มองหน้าผู้ฟัง เว้นวรรคตอนเพื่อให้ผู้ฟังคล้อยตามในสิ่งที่พวกเขาได้ฟัง เราทุกคนสามารถมีความสามารถที่จะเป็นได้แบบนี้ การพูดต่อหน้าสาธารณชนมีหลายอย่างหลายประเภท เพราะฉะนั้นนักเรียนเข้าไปดูใน YouTube ดูใน Google นะคะ เพื่อสืบค้นข้อมูลต่อไปสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดในหน้า 64 ก็คือให้นักเรียนเขียนบทสนทนาระหว่างครูกับนักเรียนเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ แล้วเรามาเจอกันด้วยการเฉลยอีกรอบหนึ่งนะคะลูก อย่าลืมนะคะ บอกรักแม่ ฝึกพูด ไม่ว่าจะอยู่หน้ากระจก ไม่ว่าจะอยู่ที่ลานพักผ่อนหน้าบ้านในห้องรับแขกหรือห้องนอน สามารถที่จะฝึกซ้อมทุกสิ่งทุกอย่างได้ ขอให้นักเรียนเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพต่อไปค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ